ศิลปิน A ถึง Z A
A$AP Rocky
Yes sir B
เบิร์ดทองไส้
C
Central Cee
D
DJ Lard
E
Eminem
F
Easy Four Bang
4 Bang G
F I got fucking hero
H
ไอ้วะพี่ I got fuck
ใครรู้ตอบในคอมเมนต์ได้นะ I
Illslick Legendary
J
JJ Slim
เกิดทันด้วยเหรอ
ไม่ทัน
K
ไอขันไทเทเนียม Easy
L
Lil Baby
Lil Baby
Lil Baby
M
She's my fucking favorite rapper in Thailand. ไม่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 เลย
G N
Nicki Minaj.
E
Thank you, bro.
O
Oasis. ขอบคุณครับ
P
Post Malone.
Q
Queen.
R
เฮ้ยบอกไม่ได้เหรอ
เอางี้กดติดตามพี่ยัง
กดแล้วฮะ
นี
I told you, my boy.
่ งั้นเดี๋ยวให้ไปต่อ S
สลันไงพี่ได้อ่ะ
J
bro.
T
Travis Scott. เดี๋ยวแว่นร่วง
โอเคโอเค U
โอเคตอนอยู่มาก
พี่คุณฟังลึกเหมือนกันนะเนี่ย W
Wonder Fame.
Wonder Fame
Yeah, Wonder Fame.
Yeah okay say
Appreciate
yes
yeah.
X
X Japan.
ฟังทั้งร็อกทั้งแรปนะ
แน่นอนฮะ
Y
Yeah, motherfucker.
ยังกูไม่ได้เหรอ
อย่างกูก็ได้พี่
ยัง โอเค
Easy, bro.
Z
Z Z Z9 bro.
Z9 die out
Z9 easy.
yes
ฝากติดตามไอ้เพื่อนด้วยนะไอ้กราฟ
ขอ ฝากติดตามไอ้โค้ชเทปสเก็ตบอร์ดด้วยเด้อ
Thank you หลายๆไอ้เอ้ย
Let's go my boy
พิเศษไหม
yeah.